สวัสดีครับคุณผู้ชมขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่คอนเทนต์ของเมืองทองทีวีนะครับคุณผู้ชมครับเนื่องจากสภาวะของเมืองไทยของเราตอนนี้อยู่ในช่วงของโควิด สิบเก้า กลับมาระบาดระลอกใหม่นะฮะทำให้รัฐบาลนะประกาศล็อกดาวน์พอล็อกดาวน์แบบนี้นะครับก็เลยทำให้สถานที่ในการออกกำลังกายต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นฟิตนงฟิตเนสเนี่ยได้ปิดบริการลงนะครับทำให้หลายต่อหลายคนนะครับปล่อยเนื้อปล่อยตัวแหมมีไขมันรอบเอวกันช่วงนี้นะฮะ <laughs> หลายคนอาจจะไม่ได้ออกกำลังกายกันนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้นะครับคอนเทนต์ของเมืองทองทีวีของเราก็เลยจะพาโค้ชพีโค้ชฟิตเนสของสโมสร เอส ซี จี Muangthong United นี่แหละครับมาแนะนำวิธีการนะฮะลดพุงออกกำลังกายอยู่ที่บ้านนะครับไม่ต้องใช้พื้นที่มากมายนะครับใช้พื้นที่แคบๆออกกำลังกายที่คอนโดก็ได้ออกกำลังกายในห้องนอนก็ได้นะครับ วันนี้โค้ชพีจะมาแนะนำวิธีการลดไขมันส่วนเกินบริเวณรอบเอวกันนะครับเดี๋ยวมาดูกันดีกว่านะครับว่าโค้ชพีจะแนะนำการบริหารการออกกำลังกายกี่ท่ากันนะฮะ ตามมาชมกันเลยดีกว่าครับ
ครับสวัสดีครับ ก็ผมโค้ชพีนะครับชัยกรชมชื่นก็วันนี้มากับน้องแฟมนะครับพอดีช่วงนี้ก็เป็นสถานการณ์โควิดนะครับดังนั้นก็มีหลายๆคนหรือแฟนๆทางบ้านที่น่าจะต้อง work from home นะครับดังนั้นพออยู่ที่บ้านไม่ได้มีเวลาออกไปออกกำลังกายวันนี้ก็เลยจะมาสาธิต ท่าทางที่เราจะใช้ในการออกกำลังกายกล้ามเนื้อแกนกลางหรือกล้ามเนื้อหน้าท้องที่จะใช้เวลาสั้นๆหรือใช้พื้นที่เล็กๆภายในห้องหรือว่าภายในบ้านให้เราสามารถใช้ในการออกกำลังกายโดยเฉพาะในส่วนหน้าท้องเพราะว่าเราไม่สามารถออกไปเดินข้างนอกได้ได้มากเท่าที่ที่เคยแล้วก็ น่าจะมีประโยชน์สำหรับทุกคนครับก็เดี๋ยวมาสาธิตท่าแรกกันเลยครับก็ท่าแรกมันชื่อว่า crunch นะครับก็คือมันจะเหมือนกับ sit up ปกติทั่วไปของเราเนี่ยครับแต่ว่าเรา ทำนะครับเราแค่ยกตัวขึ้นมาอึ๊บ แล้วค้างไว้ไม่ต้องขึ้นลงนะครับพยายามแค่ค้างไว้พยายามเวลาเรายกตัวขึ้นมาพยายามหายใจเข้าออกตลอดพยายามอย่ากั้นลมหายใจนะครับแล้วพยายามโฟกัสที่บริเวณหน้าท้องนะครับ โอเคลงนิดนึงที่ทำไมผมถึงไม่ให้ เคลื่อนไหวเหมือนซิทอัพคือบางคนอาจจะมีอาการเจ็บหลังหรือว่า อาจจะมีอายุมากบางคนคือใช้การ เกร็งยกตัวขึ้นมาและเกร็งค้างมันได้เหมือนกันครับกล้ามเนื้อหน้าท้องอาจจะทำงานมากกว่าเพราะว่ามันโฟกัสที่ตัวหน้าท้องแล้วพยายามหายใจตลอดเวลานะครับก็อันนี้เป็นท่าแรกนะครับเป็นท่า crunch นะครับท่าที่สองนะครับมันชื่อว่าท่า dead bug นะครับมันจะเป็นท่าเหมือนกับแมลงที่ตายแล้วนะครับก็ท่าที่สองนะครับเรายกขาขึ้นมาก่อนตั้งขนานเก้าสิบองศานะครับชูแขนขึ้นมานะครับอันนี้ขั้นที่สองชูแขนขึ้นมาขั้นที่สามยกหลังขึ้นมาครับให้บริเวณหลังข้างบนนี้ไม่ไม่ชิดติดกับพื้นนะครับแล้วเราจะรู้สึกว่ามันจะเกร็งที่บริเวณหน้าท้องนะครับนอกจากบริเวณหน้าท้องที่เราได้ในการโฟกัสแล้วนะครับเราได้ ทำงานกล้ามเนื้อต้นขานะครับแล้วก็บริเวณหัวไหล่นะครับดังนั้นเวลาทำเหมือนกับท่าเมื่อกี้นี้เลยนะครับเราพยายามหายใจเข้าออกนะครับแล้วก็พยายามโฟกัสที่บริเวณหน้าท้องนะครับเราก็จะได้ กล้ามเนื้อหน้าท้องเต็มๆเลยครับโอเคครับลงครับท่าที่สามนะครับก็หลังจากที่เราทำงานกล้ามเนื้อมัดด้านหน้าของเราก็คือกล้ามเนื้อหน้าท้องของเราไปแล้วเราควรจะบริหารบริเวณหลังของเราคือมันจะเป็นกล้ามเนื้อด้านหน้ากับด้านหลังนะครับเราต้องพยายามออกกำลังกายให้มัน balance กันทั้งทั้งสองด้านนะครับทั้งหน้าแล้วก็หลังนะครับท่าที่สามครับเป็นท่า bridge นะครับหรือท่าสะพานนะครับเราพยายามยกสะโพกขึ้นมานะครับ แล้วเกร็งค้างไว้จุดหลักหลักๆของท่านี้นะครับพยายาม อ้าขาให้กว้างเท่าช่วงไหล่นะครับขากว้างเท่าช่วงไหล่นะครับยกสะโพกขึ้นมาให้มันขนานเป็นเป็นเป็นเส้นตรงลาดเอียงนะครับแล้วก็อย่างเดิมนะครับพยายามหายใจเข้าและออกนะครับพยายามโฟกัสที่บริเวณก้นและบริเวณหลังล่างเราจะรู้สึกว่าสองส่วนนี้นะครับมันมันเกร็งอยู่นะครับดังนั้นพยายามโฟกัสสองส่วนนี้เป็นหลักนะครับแล้วก็จะได้การทำงานของกล้ามเนื้อหลังส่วนล่างแล้วก็บริเวณ hamstring นะครับโอเค ลง ครับก็อันนี้เป็นสามท่าหลักๆนะครับที่เราสามารถทำที่บ้านได้นะครับคนที่เพิ่งเริ่มทำนะครับอาจจะใช้ ระยะเวลาทำประมาณยี่สิบวินาทีหรือสามสิบวินาทีนะครับทำประมาณ สี่ถึงห้า เซตนะครับวนไปอย่างนี้นะครับคือถ้าเกิดเราทำต่อเนื่องเราจะได้ระบบหัวหายใจไปด้วยนะครับคือทำหนึ่ง สอง สามไม่หยุดหนึ่ง สอง สามไม่หยุดทำต่อเนื่องในบ้านคุณก็จะได้ สุขภาพร่างกายที่มันดีขึ้นโดยที่ไม่จำเป็นที่จะต้องออกไปออกกำลังกายข้างนอกเลยครับ
แฟนคลับกิเลนผยองก็อย่าลืมนำทริคดีๆเทคนิคดีๆจากโค้ชพีโค้ชฟิตเนสของสโมสรเมืองทองของเรานำไปปรับใช้กันนะครับเราได้ผลมากน้อยยังไงก็อย่าลืมคอมเมนต์ใต้คอนเทนต์นี้ด้วยกันแล้วกันนะครับว่าเอาไปลองแล้วหนึ่งสัปดาห์โอเคมันลดลงจริงๆนะฮะมันดีขึ้นจริงๆนะฮะก็ลองมาคอมเมนต์กันดูนะครับถ้าเกิดทุกคนเห็นผลกันแบบนี้นะเดี๋ยวแอดก็จะทำคอนเทนต์แบบการออกกำลังกายที่บ้านแบบนี้ให้กับแฟนคลับ เอส ซี จี Muangthong United ของเราได้ชมกันในคอนเทนต์ถัดๆไปด้วยก็แล้วกันนะครับ